สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้ก็จะมาตัดต้นอ่อนทานตะวันที่ปลูกนะ เอาไปกินก็ปกติก็ใช้มีดก็ได้ ใช้กรรไกรก็ได้นะครับ เราก็ หลังจากมาปลูกได้แล้ว แปด วัน สิบ วัน เราก็จัดการตัดนี้เลยนะ แล้วก็ เอาไปใส่ถุง แล้วก็แช่ตู้เย็นในชั้นผักครับ จะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ส่วนเม็ดเนี่ยก็พยายามเก็บออก ทำไมถึง ไม่ล้างก่อนเก็บ เพราะว่า ถ้าล้างก่อนเก็บแล้วผักมันเสียครับ เราเลยใช้วิธี ปล่อยให้มันแห้งก่อน ตอนวันที่เราจะตัดอะ สักช่วงเช้าเราจะตัด ไม่ใช่ สักช่วงกลางวันเราจะตัด เราก็ จัดการงดน้ำก่อนครับ เพื่อให้มันต้นมันแห้งน้ำสนิทเลย แล้วก็เราไปล้างเนี่ย เนื่องจากว่าเราเพาะในกระดาษในกระบะทรายนะ มันก็จะง่ายกับการล้างครับ คือทรายอ่ะมันหลุดง่ายมาก เนี่ย เราก็ เอาไปกินได้ เวลาเราอยากได้กินเท่าไหร่ เราก็เก็บมาจากตู้เท่านั้นนะครับ นี่ก็ง่ายๆเลย ยาวแล้วเนี่ย ยาวมากเลย ปกติผมเคยเห็นนะ ก่อนที่ผมจะเพาะเนี่ย บางคนเขาก็ เดี๋ยวยกมาตากแดด เดี๋ยวยกเอาไป เดี๋ยวยกกลับกลับไปที่ร่มอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกเขาจะ เขาจะพักไว้ในที่ร่มก่อนนะ แต่ผมไม่ทำอย่างนั้นนะ ผมก็เอาไว้ที่ไร่ที่ใต้ต้นไม้ครับ ร่มใต้ต้นไม้เลย แล้วก็มีพวกพลาสติกคลุมโรงเรือน กันใบไม้หล่นใส่แค่นั้นเองครับ ก็วางตรงนั้นตั้งแต่ ตั้งแต่ process แรกเลย process ตั้งแต่ บ่มเขาอยู่ในนั้นเลยอะไรเงี้ยครับ ก็โอเคอยู่นะ ผมว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรเลย แล้วก็ ไม่ต้องยกไปยกมาด้วย ผมเป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างจะขี้เกียจนะ ถ้าทำแล้วขี้เกียจแล้วได้ผลก็คือจะทำแบบนั้นแหละอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่ได้ถ้าทำแล้วมันไม่ได้ผลแล้วค่อยขยับ step ให้มัน ยุ่งยากขึ้นอีกทีนึงก็ได้อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะ concept ผม ก็จะเห็นหลายๆอย่างที่ผมทำครับ ก็จะลดขั้นตอนนะ เน้นการลดขั้นตอน ถ้าไหนที่มันแบบเป็นแกนของมันจริงๆ ลดไม่ได้ก็ต้องทำตามนั้นอะไรเงี้ย อ่า เนี่ย พอได้แค่นี้เราก็ไปใส่ ใส่ไว้ในถุงนะ เนี่ยถาดหนึ่งก็จะกินได้ประมาณสามครั้งแหละ ถ้าให้ผมคำนวณต้นทุนนะ อ่านี่ผมซื้อเม็ดมากิโลละ เจ็ดสิบบาท ซึ่งถ้าเป็นถุง นี่คือถุงย่อยแล้วนะ ซื้อที่ร้านอาหารนกครับ อาหารนก อาหารไก่ อาหารหมู อาหารหมาอะไรเงี้ย ก็จะมีขายอยู่นะ ไอเนี้ยมันหาง่ายอยู่ แต่พวก ต้นอ่อน อะไรอะต้นอ่อน ต้นอ่อน หัวไชเท้าอย่างเงี้ย เออ อะไรพวกนี้หายากมากเลย ผมก็อยากลองปลูกนะ อยากรู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า ผมเน้นความอร่อยเป็นหลักนะ <laughs> อร่อยจริงอะไรเงี้ย ถึงจะปลูกกินจังๆจังนะ อันนี้คือปลูกมาสามรอบรอบนี้แล้วนะ ปลูกด้วยทรายนี่แหละ รอบแรกก็มีการทดลองก่อน ทดลองปลูกด้วยทรายอย่างเดียว ปลูกด้วยขุยมะพร้าวอย่างเดียว ปลูกด้วยดินเพาะอย่างเดียวก็ปลูกพร้อมกันเลยนะ ปรากฏว่าทรายมันก็ work นะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปหาวัสดุอื่นมาใช้ละ ใช้แค่ทรายก็พอ อะไรประมาณนี้ ผมก็จะชอบประมาณนี้นะ โอเค อ่าลืมบอกต้นทุน ต้นทุนมันตรงนี้ใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ ก็อยู่เท่าไหร่ล่ะ เอ่อ ไม่กี่บาทอะ ประมาณสิบบาท ได้หรือเปล่า ประมาณสิบ สิบสองบาทประมาณนี้แหละครับ ก็ถ้าไปซื้อเขาก็ประมาณ หกสิบบาทใช่ไหมเราประหยัดไปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนี่ย สิบสองบาท หกสิบบาทก็ห้า สี่สิบแปดบาทใช่ไหมอืม ประมาณนั้นครับ แถมยังสบายใจด้วยนะ แล้วก็ การที่เราได้นั่งรออะไรบางอย่าง แล้วเราดูความเจริญเติบโตของมันเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีความใจเย็นมากขึ้น เป็นคนใส่ใจอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม แต่อันนี้คือผมแค่รดน้ำเช้ากับเย็นแค่นั้นแหละ ผมขี้เกียจ <laughs> ใส่รดสามเวลาก็ได้นะ อ่า อย่าลืม อย่าลืมหาผ้ากระสอบปกด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ปกแล้วมันขอบมันแห้งนะ เราจะเสียพื้นที่ ในการปลูก เมล็ดเราจะไม่งอกไปซะเปล่าๆ แล้วไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็เอาไป โยนใส่ กระถางต้นไม้ที่โล่งๆนะ ปรากฏว่าต้นมันงอกยาวสูงเลย ผมคิดว่าอีกหน่อยผมคงจะได้เห็นดอกทานตะวันด้วยแหละ <laughs> เพราะผมเห็นเริ่มมันมีดอก เริ่มมัน มันมีช่อดอกแล้วอะครับ สำหรับรุ่นแรกนะที่ผมเทลงไปนะ รุ่นที่สองผมก็เทลงไปก็เริ่มงอกแล้วเหมือนกันครับ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ